หากว่าใครได้เล่น TikTok
สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และไปชม
เล่น Facebook
บารมีของท่าน
เล่นโซเชียล
ไปชมบ่อน้ำพญานาคครับ
เพราะว่าดังมากใน โลกโซเชียลโลก TikTok
ไปในวัตถุประสงค์นะครับ
เราเลื่อนไปทางไหนเราก็เจอใช่ไหมโยม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับหยอดลงตู้
วันนี้อาตมาก็เลยเสียสละเสียเวลามาทำคลิปวิดีโอเพื่อให้
ร่วมบุญกุศลกันนะครับวันนี้นะครับ ญาติธรรมท่านใดที่มีประสงค์นะครับ
ญาติธรรมญาติโยมของอาตมาภาพได้ดูว่าที่วัดแห่งนี้นะโยมมีองค์ปู่พญานาคสวยมากโยมเป็นสีน้ำตาล ซึ่งตรงนี้นะโยมนะ
วันนี้ท่านด้วยนะครับ
ญาติธรรมญาติโยมก็ได้เห็นแล้วในคลิปวิดีโอว่า
ขออนุโมทนาบุญกุศลทุกท่านนะครับ
สถานที่นี้เป็นสถานที่โบราณโบราณ
ชมบุญกุศลชมบารมีนะครับเป็นบุญกุศลบารมี
เป็นสถานที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
คุณค่าคุณงามความดีนั้นไม่เกิดจาก
อาตมาเคยมาขอครั้งหนึ่งโยม
คนที่มีจิตใจดีนะครับ
แต่ก่อนนะอาตมามาขอว่า
ขอเป็นบุญกุศลทุกท่านนะครับสาธุสาธุสาธุครับ
หากว่าตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆญาติธรรมของอาตมาป่วยเข้า
เชิญเลยนะครับญาติธรรมท่านใดที่มีบุญกุศลจะร่วมสร้างบารมี
โรงพยาบาล อาตมาก็มาขอพอจุดธูป3 ดอกโยม
ร่วมสร้างเจดีย์สีน้ำตาล
ปรากฏว่า
ครับไปต่อตู้นะครับ
โยมที่เข้าโรงพยาบาลจะเป็นองค์พญานาค7เศียร
ก็จะ หาย
แล้วก็อยู่ข้างล่างนะโยมนะ อยู่ข้างล่างก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก็คือมี10บ่อก็แต่ละบ่อ10บ่อนี้ไม่เหมือนกันสักบ่อนะโยมนะ
นะครับ
สีแต่ละสีนี่แตกต่างกันมากเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูข้างในนี่โยมถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงคนไม่มาเยอะขนาดนี้นะโยมแสดงว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะบริเวณนี้คือเป็นเมืองโบราณขุดลงไปข้างล่างก็จะมีหม้อไหมีพุทธรูปนะ
ดู เราดูองค์พระ
สวยงามมากโยมสวยสุดๆเลยนะ เหมือนมีชีวิตเหมือนท่านนั้นนั่งแล้วก็แผ่เมตตาแผ่บารมีให้เราว่าโอ้ลูกหลานเราได้มาเจอลูกหลานเราได้มาเห็นลูกหลานเราได้มาเราก็จะปกปักรักษาลูกหลานของเราอาตมาจะตั้งจิตอธิษฐานขอพรองค์ปู่องค์ย่าขอพรพระพุทธขอพรพระธรรมขอพรพระสงฆ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ให้ไปปกปักรักษาคนที่เห็นคลิปนี้เดี๋ยวให้โยมตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะ เพราะว่าญาติธรรมบางคนก็ไม่ได้มาเนาะเดี๋ยวอาตมาภาพจะขอเป็นตัวแทนในการตั้งจิตอธิษฐานขอพรในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณแห่งนี้นะผมให้โยมนั้นตั้งจิตอธิษฐานนะเพราะว่าบางคนนี้อยู่ไกลมาไม่ได้พระอาจารย์โยมอยากให้พระอาจารย์ไปขอพรให้โยมหน่อยวันนี้ก็เลยต้องเดินทางมาโยมตั้งจิตอธิษฐานว่าโยมนั้นชื่ออะไรนามสกุลอะไรวันเดือนปีเกิดแล้วก็โยมตั้งจิตอธิษฐานนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์บูชาบิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระยาอินทร์พระยาพรหมพระยายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เจ้าที่เจ้าทานจะอารักษ์รักษาเจ้าวัดเจ้าวาเขตสถานที่นี้พร้อมทั้งองค์ปู่องค์ย่าพร้อมทั้งบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้ข้าพเจ้ามาขอพรให้กับญาติธรรมญาติโยมผู้ที่ติดตามด้วยบุญด้วยบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานแห่งนี้จงไปปกปักรักษาขอให้ญาติธรรมญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญทำมาค้าขายขอให้เจริญหน้าที่การงานขอให้เงินไหลนองทองไหลมาทำมาค้าขายขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่เจ็บไม่จนมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบุญบารมีขอให้เป็นเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีหมดหนี้หมดสินขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบุญบารมีขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงไปเปิดโชคเปิดลาภขอให้มีโชคมีลาภมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแห่งนี้จงเป็นสักขีพยานว่าข้าพเจ้าได้มาขอพรให้กับญาติธรรมญาติโยมทั้งหลายหากว่าใครกำลังป่วยหากว่าใครกำลังท้อหากว่าใครกำลังเสียขวัญกำลังใจก็ขอให้บารมีองค์ปู่องค์ย่าบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงไปปกปักรักษาทั้งตัวของท่านและพร้อมครอบครัวของท่านขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดสิ้นกาลนานด้วยเทอญสาธุ